สัญญาณที่บอกว่าความรักแบบเดิมกำลังจะจบลงไป เพราะว่าคุณกำลังจะกลายเป็นคนใหม่ที่ทรงพลังมากกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแบบแรนดอมนะคะ เริ่มต้นนะคะด้วยความจริงที่ว่าคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดแสนสาหัสมาแล้วค่ะ มันอาจจะเป็นการถูกหักหลัง คำพูดที่กรีดแทงจิตใจของคุณ หรือความรู้สึกที่หัวใจแตกสลายลงไป และมันได้นำไปสู่จุดจบที่แสนเจ็บปวด บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งเก่า รูปแบบความรักที่เคยเป็นมา หรือแม้กระทั่งความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับความรัก และถึงแม้ว่ามันจะจบลงไปนะคะ มันยังมีความรู้สึกคลุมเครือ ความไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะมีความลับที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกของคุณนะคะ ความจริงที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ หรือเป็นความกลัวที่ยังค้างอยู่ในจิตใจของคุณจากเรื่องราวในอดีต แต่นี่ก็ไม่ใช่จุดจบที่แท้จริงของคุณค่ะ เพราะมันมีการสร้างรากฐานใหม่และการเติบโตขึ้นนะคะ นี่คือเหตุผลว่าความรักแบบเดิมๆ ทำไมถึงอยู่กับคุณไม่ได้อีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้ค่ะ คุณกำลังสร้างรากฐานใหม่ในตัวเองที่มีความมั่นคงมากขึ้น คุณกำลังสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอย่างจริงจัง และมันก็เป็นการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาทักษะ หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อสร้างบางสิ่งที่มันจับต้องได้ คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ คุณกำลังทุ่มเทอย่างหนักนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณกำลังเป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านทุกๆรูปแบบ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มันกำลังหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นราชินีเหรียญค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ คุณจะเป็นคนที่มั่นคง พึ่งพาตัวเองได้ มีคุณค่าในตัวเองสูง และมีพื้นฐานชีวิตที่มีความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน สุขภาพทั้งกายและใจ และที่สุดยอดไปกว่านั้นค่ะ นั่นคือคุณกำลังกลายเป็น The Empress ค่ะ เพราะว่าคุณกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่ มีเสน่ห์น่าดึงดูด น่าหลงไหล มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมที่จะปรนนิบัติปรนเปรอตัวเองอย่างดีที่สุด เพราะคุณคือความงามที่มาจากภายใน และมันแสดงออกไปยังภายนอก และความมั่นคงที่คุณสร้างจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ มันได้ฉายแสงทำให้คุณโดดเด่นกว่าคนอื่นได้อย่างแท้จริง เมื่อคุณได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่ออัศวินถ้วยนะคะ หรือคนรักเก่า หรือความรักแบบเดิมๆ กลับมาพร้อมกับข้อเสนอที่มันเหมือนจะดูดีนะคะ หรือมันอาจจะเป็นคำพูดนะคะ ที่ทำให้คุณใจอ่อนนั่นเองค่ะ หรือเขาคนนั้นกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาหาคุณ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ยังไง และคุณจะเป็นเหมือนสี่ถ้วยค่ะ คุณจะเป็นคนใหม่ ข้อเสนอแบบเดิมๆนั้นนะคะ มันไม่เพียงพอกับคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณตื่นเต้น แล้วมันก็ไม่ได้เติมเต็มหัวใจของคุณเลย เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่มันมั่นคง และมีคุณค่ามากกว่าเดิม และทุกๆอย่างที่บอกมานี้นะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณกำลังจะได้ move on ไปข้างหน้า ด้วยพลังที่มันแรงกล้า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความรัก แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งที่สำคัญของคุณ ที่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าค่ะ สุดท้ายนี้จงภูมิใจในเส้นทางที่คุณได้เดินผ่านมานะคะ เพราะความเจ็บปวดมันได้หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นราชินีที่สวยงาม เป็น The Empress ที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าการอ่านไพ่นี้มันโดนใจหรือมันตรงกับตัวคุณนะคะ ให้คอมเมนต์นะคะว่าฉันคือราชินีหรือฉันคือราชานะคะ และพร้อมที่จะเติบโตอ้าแขนรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าไปพร้อมๆกันนะคะ